สวัสดีค่ะป้าอ้อมชวนคุยวันนี้เป็นรายเดือนนะคะประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนอยู่กับป้าอ้อมเนาะต้องมีความสุขนะคะฟังเพื่อความเพลิดเพลินไป สำหรับคนวันเสาร์นะคะคนเกิดวันเสาร์เนาะประจำวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่านไพ่กับป้าอ้อมกันนะคะวันนี้คนวันเสาร์เป็นยังไงบ้างสามถ้วยขึ้นที่ตัวอู้มีความสุขมากเลย มีการเฉลิมฉลองนะคะมีการปาร์ตี้สังสรรค์แบบ ทำให้เรามีความสุขอะหรือใครที่ มีคนรักนะคะเริ่มประกาศละเริ่มประกาศให้ทุกคนรู้ว่าอุ๊ยฉันมีคนรักนะคนรักฉันคือคนนี้แหละประมาณนี้หรือไม่ก็มีความสุขกับมิตรภาพรอบๆตัวตอนนี้ถามว่ามีความสุขมากไหมมากนะคะหันไปทางไหนก็มีแต่แบบมีแต่เรื่องของความรื่นเริงต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วถามว่าในใจเป็นยังไงอุ้ยใจบุญมากเลยอ่ะ หกเหรียญขึ้นที่ใจตอนนี้เราอยากจะทำบุญกับทุกคนน่ะมีการแบ่งปันคือตอนนี้คนวันเสาร์นะคะเริ่มกลับไปดูแลคนที่เคยดูแลตัวเอง มา ตอบแทนเขานะคะตอบแทนเขาตอบแทนทุกคนเลยหรือไม่ก็ ทำบุญเยอะนะคะอาจจะเป็นช่วงเทศกาลที่ทำบุญนะคนวันเสาร์นี้ใจบุญมากนะคะไปตอบแทนคนที่เคยดูแลตัวเองมาก่อน สิ่งที่ผ่านมา เดือนที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วผ่านไปแล้วจบไปแล้วเป็นยังไงบ้างเก้าเหรียญแล้วก็หกดาบ นะคะเก้าเหรียญเป็นยังไงมีความสุขกับเรื่องการเงินต่อให้เงินแบบไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ก็ไม่ได้แย่ก็คือฉับจ่ายใช้สองแบบสะ, สะดวกสบายต้องบอกอย่างนี้คนวันเสาร์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีความสุขกับการเงินนะคะต่อให้เงินไม่ได้เต็มจำนวนอย่างที่อยากได้แต่ก็มีความสุขในการจับจ่ายแล้วปัญหาที่เจอมาก่อนน่ะเริ่มคลี่คลายลักษณะเนี้ยปัญหาจริงๆคนวันเสาร์มีปัญหาเยอะมากนะคะแต่ก็เริ่มเขาเรียกอะไรอะเวลามันเริ่มเยียวยาเนาะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วล่ะ มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นของคนวันเสาร์ในเดือนพฤศจิกายนเป็นไงบ้างรอบตัวสิ่งแวดล้อมรอบตัว ราชินีถือดาบอยู่ที่ตัวเอออยู่ที่สิ่งแวดล้อมตอนนี้เรามีเรื่องของกฎระเบียบเนาะเรื่องของการมุทะลุดุดันทิฐิมานะแรงนะคะรอบตัวเราเริ่ม เริ่มเขาเรียกยังไงอะเจอคนที่เผด็จการ <laughs> แต่เผด็จการแบบรายละเอียดยิบยิบเลยอะรู้สึกแบบ ก็เข้ามาวุ่นกับเรา <laughs> ตอนนี้เราเรามีความสุขจริงดีที่เราเป็นคนที่แบบมิตรภาพดีอะไรดีก็เลยมองข้ามไปในบางเรื่องไปนะคะด้วยความที่เราคิดว่าเออไม่เป็นไรได้แต่รอบตัวเราเนี่ยเขาไม่ฟังเราเนาะ <laughs> เรามีเหตุผลอะไรเขาไม่ฟังเหตุผลเรานะคะลักษณะนี้เราเจอคนที่ไม่ยอมฟังเหตุผลใครลักษณะผู้หญิงถือราชินีถือดาบเนี่ยจะเป็นคนที่ถีมานะแรงหรือไม่ก็ตัวเราอาจจะไปเผด็จการกับผู้คนรอบตัวก็ได้ แต่ถามว่า คนที่มีอิทธิพลต่อเราหรือคนอื่นใครก็ตาม ราชินีถือไม้เท้าเราเจอคนที่ลงรายละเอียดเยอะมากเลยอะตอนนี้เวลาเราคุยกับใครนะคะเขาก็จะเล่าสามปีห้าปีว่าอุ้ยเราจะต้องนำไปสู่ แล้วก็แบบบอกแจงรายละเอียดเราอะเหมือนเจอนักบัญชีเลยอะช่วงนี้คบกับนักบัญชีอยู่หรอ <laughs> นะคะคนวันเสาร์เนี่ยจะเจอคนที่นำพาเราไปซึ่ง มีอนาคตน่ะ นะคะวางแผนร่วมกันเขาอยากให้เราวางแผนระบบระเบียบแบบแผนค่อนข้างชัดเจนแต่จริงๆอะตัวเราเป็นคนยังไงก็ได้อะไรก็ได้นะคะลักษณะนี้คืออะไรก็ได้แหละ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะสำหรับคนวันเสาร์เป็นยังไงบ้าง อัศวินถือดาบแล้วก็ราชินีถือเหรียญโอ้โห เดือนนี้มีปัญหานะคะเดือนนี้มี ปัญหาที่ต้องแก้แต่ถามว่าแก้ได้ไหมแก้ได้มันเป็นเรื่องของการเงินนะคะปัญหาปัญหาแบบนี้มันเป็นเรื่องของแบบเราจะฝ่าฟันเพื่อจะให้ได้เงินกลับมาเหมือนเดิมอะ ลักษณะนี้นะคะเพราะว่ามันมีเงินแบบ ถ้าราชินีถือเหรียญมันเป็นเงินเดือนที่จะต้องเข้าประจำอะค่ะแต่แต่พอมีอัศวินถือดาบเข้ามาด้วยเดือนนี้เราจะเจอเหตุการณ์ที่จะต้องฝ่าฟันเพื่อจะให้ได้เงินกลับมาเหมือนเดิม ต้องมองอย่างเงี้ยแต่ถามว่าได้ไหมได้ นะคะลักษณะนี้ได้ได้เงินกลับมาแต่ ต้องระวังนิดนึง ไพ่ มีไพ่เตือนนะคะไพ่ใบใบสรุปของคนวันเสาร์ก็คือ The Moon แล้วก็ The Empress ให้ระวังความคิดตัวเองนะอันนี้ค่อนข้างทัศนคติเชิงลบมากให้ระวังความคิดตัวเองที่ด้านลบหรือไม่ก็เราอาจจะเจอคนที่นินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีการหลอกลวงต้มตุ๋น The Moon จะเป็นลักษณะอย่างนั้น อย่าไปสนใจมากเขาบอกว่าให้วางตัวเหนือกว่าทุกคนนะคะถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะ The Empress คุณจะต้องทำตัวให้ ทรงคุณค่า วางตัวให้เป็นราชิอันนี้จักรพรรดินีนะคะลักษณะนี้คือจากไพ่จักรพรรดินีจะต้องเป็นคนทรงอำนาจดูแลผู้คนนะคะเป็นที่รัก เป็นที่เคารพของทุกคนไม่ต้องไปใส่ใจ หมาหอนพระจันทร์อย่าใส่ใจนะคะลักษณะนี้มันจะมีเรื่องราวให้เราแบบทุกข์ใจโดยใช้เหตุ เพราะอะไรเพราะคนที่มาจำกัดพื้นที่สิทธิและเสรีภาพเราค่อนข้างหนัก ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจมากวางตัวให้เหนือเหนือนิดนึงก็ไม่มีอะไรนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะย้ำอีกรอบนึง คนวันเสาร์เดือนนี้มีความสุขมากเลยนะคะเรื่องของสามถ้วยอยู่ที่ตัวมันเป็นเรื่องการเฉลิมฉลองการปาร์ตี้สังสรรค์ได้สิ่งที่ของที่ถูกใจหรือไม่มิตรภาพก็รอบตัวมีความสุขมากถามว่าในใจเป็นยังไงในใจ นักบุญนะ <laughs> มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันผู้คนนะคะหรือไม่ก็อยากจะตอบแทนคนที่เคยดูแลเรามาก่อน เนาะถามว่ารอบตัวเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราเจอสถานการณ์ที่เผด็จการนิดๆหรือไม่ก็ตัวเราเองที่ค่อนข้างเผด็จการกับผู้คน นะคะแล้วลงรายละเอียดเยอะนะทิฐิมานะแรงอะประมาณนี้แล้วคนที่มีอิทธิพลต่อเราถ้าเป็นเรื่องการวางแผนระบบบัญชีระบบการทำงานวางแผนชีวิตวางแผนอะไรก็ตามมันเป็นรายละเอียดลงลึกมากเลยค่ะปลีกย่อยมากๆคนรอบตัวเราเป็นอย่างนั้นเนาะเป็นคนที่นักวางแผนอะอยู่กับนักบัญชี <laughs> อยู่กับระบบอย่างนั้นนะคะแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเราจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมันมีอุปสรรคอะมันมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเงินเงินนี่มันคือเงินเดือนนะคะลักษณะราชินีราชินีถือเหรียญเนี่ยมันเป็นเงินเดือนเงินในบัญชีเราอะกำลังฝ่าฟันเรื่องนี้อยู่เราอยากได้เงินก้อนนี้อยากได้เงินที่มันแบบสม่ำเสมอเงินเข้าบัญชีประมาณนี้เลยแต่ถามว่าบทสรุปเป็นยังไงให้ระวังความคิดน่ะทัศนคติจะเชิงลบมาก The Moon ขึ้นบทสรุปนะคะให้ระวังความคิดทัศนคติเชิงลบหรือไม่ก็ให้ระวังผู้คนนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีหรือหลอกลวงต้มตุ๋นต้องระวังมากๆคือมันจับตัวคนไม่ได้ค่ะลักษณะเนี้ยแต่ เขาบอกเลยบอกว่าถ้าอย่างนี้ถ้าไม่ใช่ตัวเราที่เป็นคนทัศนคติเชิงลบก็ต้องเป็นคนอื่นเข้ามาแต่ให้ดีที่สุดคือวางตัวให้เหนือให้เหนือนะคะ ให้เหนือกับเขาเรียกอะไร กับสิ่งที่เราเป็นอยู่อะจักรพรรดินีเนี่ยจะต้องเป็นผู้หญิงที่ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะจะต้องเป็นผู้หญิงที่ทรงอำนาจนะคะมีอำนาจสิทธิ์ขันหรือวางตัวแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสอุดมสมบูรณ์หรือคุณผู้ชายอ่ะก็คือให้ไปโฟกัส ในความเป็นอยู่ของ แม่นะคะอ่าแม่หรือไม่ก็อ่าน้องสาวภรรยาหรืออะไรก็ตามที่เป็นผู้หญิงเขาบอกว่าอย่าไปโฟกัสเรื่องสิ่ง The Moon อ่ะอย่าไปโฟกัสเรื่องทัศนคติเชิงลบอย่าไปโฟกัสเรื่องผู้คนอย่าไปโฟกัสเรื่องการนินทาให้ดูแล ให้ดูแลคุณผู้หญิงของคุณให้ดีให้อยู่เย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์ดีกว่าเนาะถ้าไพ่ตอนนี้ถ้าจะเตือนก็คือเตือนให้ระวัง ระวังตัวเองนะคะจะคิดแง่ลบแง่ร้ายหรือไม่ก็ถ้าผู้คนนินทาใส่ร้ายป้ายสียังไม่ต้องไปตามหาค่ะหาตัวไม่เจอเนาะหรือไม่ก็ถ้าเป็นลักษณะที่หลอกลวงต้มตุ๋นให้ระวังคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์กับเราเรื่องการเงิน ลักษณะเนี้ยแต่ถามว่าได้ไหมอาจจะได้นะเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบ เผื่อแผ่แบ่งปันนะคะเราเป็นคนใจดีเนาะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะระวังดีๆจบแล้ว เรียบร้อย